The better you เป็นคุณที่ดีกว่าเดิมนะครับ พบกับผมภูมิพัฒน์รุ่งราศีครับ ปัจจุบันเป็นวิทยากร เป็นนักจิตวิทยา แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการเงินครับผม และอาจารย์น้ำตาล
ค่ะ อาจารย์น้ำตาลภัคพรนะคะ ก็เป็นวิทยากร เป็นนักเขียน แล้วก็เป็นโค้ชทางด้านการสร้างความสำเร็จค่ะ
อ่า
อ่า
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง passion ในใน อี พี แรกเนี่ยที่เราคุยกันเรื่องของอัจฉริยภาพความสามารถพิเศษ
อืมอืม
หน้าที่ที่เราต้องมีตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะมีหน้าที่บางอย่างที่เราคุยกันค้างไว้ แต่ทีเนี้ยก็มีคำถามครับว่า เอ้า แล้วจะหาได้ยังไงล่ะ จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราน่ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อืม
เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทำอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหาอันนั้น
อืม
ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ครับที่ชำนาญเรื่องนี้ก็ต้องถามอาจารย์น้ำตาลนะครับ วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถามอาจารย์น้ำตาลเลยดีกว่าครับอาจารย์น้ำตาลครับมีน้องถามมาครับว่าจะค้นหา
อืม อืม
passion เนี่ยทำยังไงอ่ะ
อืมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าหลายๆคนก็อยากจะเปลี่ยนธุรกิจด้วย
อืม
นะเพราะว่าอ่ะอาจจะมีปัญหาการงานเก่านู่นนี่นั่นโควงโควิดแล้วก็อยากจะเปลี่ยนธุรกิจอยากจะมาเริ่มทำอะไรเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นคำถามเหล่านี้เริ่มเริ่มหนาหูมาให้ได้ยินกันนะว่าอาจารย์แล้วหนูจะไปทำอะไรดี
อืม ดีมาก อืม อ่ะอย่างอย่างเนี่ยประมาณช่วงโควิดเนี่ยจะมีน้องผมบอกว่าพี่หนูอ่ะจะขายของออนไลน์แล้วคือแต่ก่อนหนูทำงานเป็นพยาบาล
อ่า อืม อืม อืม
จะขายของออนไลน์ผมก็เลยเอ๊ะมันเริ่มแบบนี้ได้เหรอทำไมนึกยังไงอยากจะทำ
อืม อ่า
หรือเพื่อนผมก็รู้สึกว่ากูว่างมากเลยตอนเนี้ย
อืมอืม
เอาขอยืมกีตาร์หน่อยทำไมอ่ะเอาจะเอาไปแต่งเพลงเฮ้ออารมณ์ไหนคือว่างมากจะอยากไปทำนู่นนี่นั่นทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าไอ้แบบเนี้ยเราจะเริ่มยังไงดีอาจารย์
อืม อ่า เขาบอกว่าถ้าอยากจะสำเร็จนะ
อืม
จะต้องก้าวแรกให้มันเหมือนกับว่าเราเราคิดมาดีแล้วอะ
อืม อ่า
เริ่มก้าวแรกได้ถูกต้อง
มันติดกระดุมเม็ดแรก
ก้าวต่อต่อไปอ่ะเหมือนติดกระดุมเม็ดแรก
อ่า
พอติดกระดุมเม็ดแรกมันถูกต้องอะ
อืม
อันต่อไปเนี่ยมันจะเหมือนกับถูกที่ถูกทางไม่ต้องมานั่งแก้อันแรกออก
อ่า อืม
นั่นก็คือเป็นข้อดีค่ะเพราะจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเริ่มมาจากการเป็นตัวเอง
อืม
การเป็นตัวเองเท่านั้นเลยนะที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเพราะว่าอะไรคะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะคะ
อืม อืม
ความสำเร็จมันเลือกคนด้วยนะ
เอาเลือกอีก
ต้องเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เก่งจริงเป็นคนที่รักแล้วก็อดทนกับมันหลงไหลอยู่กับมันได้นานๆความสำเร็จมันถึงจะเกิดขึ้น
อืม อืม
นะแต่กับคนที่เลเวลแค่อ๋อเห็นเขาทำกันน่ะ
อืม
ก็เลยอยากทำบ้างอย่างเมื่อกี้บอก
เอามันฟุกได้ไหม
ช่วงนี้ขายคอร์สออนไลน์
เออเออเออ
อ่ะก็เฮตะโลกันไปทำวิทยากรวิทยากรเฮตะโลกันไปทำคอร์สออนไลน์
เออเออเออ อืมอืม
ก็จะมีทั้งสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จ
อืมอืม
หรือเห็นคนขายของออนไลน์ตอนนี้เฮ้ยเขาขายอะไรกันทำไมเขาขายได้ดี
อืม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  อืม
กระโดดลงไปด้วยทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้มี
อืม
skill อะไรทางด้านการขายมาก่อนเลย
ไม่ได้ชอบขายของด้วย
ไม่ได้ชอบขายมาก่อนเลยโพสต์ยังไม่ค่อยโพสต์เลย
อืมอืม
อะไรประมาณอย่างนี้นะมันก็ทำให้หลายๆคนก็เอาเงินไปลงแล้วมันก็ไปจมอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มากลับมามองดูข้างในเราก่อนมองดูตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวเราอ่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ที่มันเป็นความเก่งความถนัดเป็นพรสวรรค์อะไรที่มันจะ
อืม อืม
make money กับเราได้
อืม
เหมือนเราติดกระดุม เม็ดแรกให้มันถูกต้องไปเลย
อือ ๆๆ
แล้วเราก็ไปต่อยอดสานต่อธุรกิจของเราเพื่อให้มันเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะงั้นจะบอกแบบนี้ค่ะว่า
อือๆๆ
อันแรกเลยนะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมองก็คือว่าให้เราลองมองดูตัวเองก่อน ตั้งแต่เราโตมาจนถึงณตอนนี้
อืม อืม
สิ่งที่เราทำแล้วแล้วมันได้ดีมากๆเลย หรือที่เขาเรียกว่ามันเป็นเป็นความสามารถพิเศษของเราอ่ะมีอะไรบ้างอ่าความสามารถพิเศษของเรานะ
อา
ความสามารถพิเศษแปลว่ามันจะต้องมีความโดดเด่นถูกปะ
อาๆ
ไม่งั้นไม่ใช่ความสามารถพิเศษนะ ก็ต้องทำแล้วมันดีอ่ะดีแล้วก็โดดเด่นขึ้นมา
อา อ๋อ แบบผมนี่เป็นเดินแบบ อะไรเงี้ย
อ่ะเหรอ อันนี้พูดเองหรือมีคนอื่นบอก
<laughs> อันนี้มโนเอง
อ่าอย่างเช่นความสามารถพิเศษของอาจารย์น้ำตาลก็จะบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการดูแลต้นไม้ เป็นคนจัด landscape ต้นมนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆๆ
ส่วนที่บ้านจัดเองหมด
อืม
อ่าไม่ไม่เคยต้องไปจ้างคนจัดจัดเองหมด แล้วก็ต้นไม้ตรงไหนอะไรไว้ตรงไหนเราจะทำ layout เองอะไรเองหมดเลย
อืม
อันนี้เป็นพรสวรรค์นะ
อืม
แต่พรสวรรค์นี้กลับไม่ได้ถูกใช้เท่าไหร่ <laughs> เอาพรสวรรค์อื่นขึ้นมาใช้อะไรเงี้ย ให้เราจดแบบนี้ลงไปให้หมดเลย
ถ้าไม่เป็นอาจารย์น้ำตาลป่านนี้จัดรับจัดสวนไปแล้ว
ไปไปเป็น นัก landscape แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ๆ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 
ก็คือถ้าไม่ได้เป็นวิทยากรอย่างทุกวันนี้ก็อาจจะไปเป็นนัก landscape จริงๆนะเพราะชอบหลงไหลอยู่กับมันได้นานๆเนาะอ่า
อืม อืม
แล้วก็อันเนี้ยคือต้อง list ออกมาเลยนะ เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อือ ๆ ก็คือดูตัวเองก่อนว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไร
ใช่เขียนลงมาเลยบรรยายลงมาเลย มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรอีกที่มันเป็น skill ของเราเป็นเป็นทักษะความสามารถพิเศษของเรา อาจารย์น้ำตาลเต้นได้ด้วยนะเออเคยเป็นครูสอนเต้นด้วยซ้ำไป
เฮ้ย
แต่ไม่เคยมีคนรู้ เพราะว่า
<chuckles>
ตอนเป็นอาจารย์น้ำตาลแล้วอยู่ในจออยู่ในอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย คนก็จะเห็นในด้านของที่การเป็นวิทยากรให้ความรู้
โอ้โฮ ตรีตรีโทนี่ไม่มีเลยนะ
อ่าแต่ในด้านของ อ่าแต่ว่าตอนตอนก่อนที่จะเป็นวิทยากรตรงนี้เคยสอนเต้นด้วยนะ
เฮ้ย
อ่าสอนเต้นสอนเชียร์ลีดเดอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จดแบบนี้ออกมาให้หมดเลย
อา ๆก็คือจดออกมาอามี อามีต้นไม
ต้อนนี้ก็ยังเต้นได้ เดี๋ยวรอโอกาสสำคัญ
เต้น
ค่อยว่ากัน
โอเคสอนลูก สอนลูกไปก่อน สอนลูกไปก่อน
<laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็ list มาให้หมดเลยเท่าที่เราจะ list ได้
แล้วด้า ถ้าเป็นด้าน ถ้าด้านสอนอะของอาจารย์คืออะไร?
ถ้าด้านสอนเนี่ยจะเก่งทั้งด้านของการอ่านคนการเข้าใจคน
อา ๆ
อ่านคนขั้นเทพ
อา
ประมาณอย่างนั้น เราก็ list มาเนาะ แล้วจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะอธิบายอะไรต่างๆ จากเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายได้
อืม โอเคก็คือลิสต์ลิสต์ลิสต์
อ่าเขาเรียกว่าเป็นคนมีมีลักษณะการเป็นคนที่อธิบายเก่ง
ออกมา
อ่าอธิบายเก่ง
อืม
เชื่อมโยงได้ดีอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ
อือๆ
เราก็ list ลงมาเลยว่าอันไหนคือความสามารถพิเศษของเราบ้าง
ๆ อือ ๆๆ
นะคะ อันนั้นคือข้อแรกที่เราต้องทำ เสร็จปุ๊บ ข้อที่สองที่เราจะต้องมาดูก็คือว่า มันมีอะไรบ้างที่เราได้รับคำชมเรื่องนั้นบ่อยๆ
อา ชม
คนอื่น อันนี้คนอื่นมองแล้วนะ
อา
อันแรกที่เราทำไปเนี่ยคือเรามองตัวเราเองถูกไหมว่าเราเก่งตรงนู้นเก่งตรงนี้เก่งตรงนั้น
อือ ๆๆอาๆ อา ๆๆ
อ่ะเรามองตัวเราเอง แต่อันที่สองเนี่ยจะเป็นอันที่คนอื่นเริ่มมองเราเข้ามาแล้ว
อา
อ่า
ช่วย confirm
ใช่ใช่คนอื่นเริ่มมองเราเข้ามาแล้วว่าเฮ้ยอาจารย์น้ำตาลอาจารย์พูดเก่งจังเลยอ่า
อา พูด
พูดเก่งจังเลย อาจารย์น้ำตาลสอนเก่งจังเลย
อืม
ไอสอนเก่งเนี่ยเห็นไหมคืออธิบายเก่งกับสอนเก่งเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกับ type เดียวกันอ่ะอ่ามันจะเป็น
อาๆก็คือน่าจะไปอยู่ในกลุ่มนี้
type เดียวกัน อ่าใช่มันจะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันอ่ะ
อืม
อาจารย์น้ำตาลเป็นคนที่แบบว่ามีบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมจังเลยอะไรเงี้ยใครชมเราเรื่องไหนเราได้ยินเรื่องไหนมาหนาหู
อืม อืม อืม
คนชมหลายๆคนชมเรา
อืมๆลิสต์ออกมา
list มาเลย
โอเค
อ่า นั่นแหละคือความสามารถของเราที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามไป
อืม
เราอาจจะไม่เห็นตัวเองในข้อแรกแต่คนอื่นมองเห็นเราว่าเราเป็นแบบนั้น
อืม อืม
อาจารย์มีไหม
มีเนี่ยเหรอ
โค้ชภูมิมีไหมที่คนอื่นชม
หน้าตาหน้าตาดีจังเลย อะไรอย่างงี้
พอพอพอเลิกเลิก <laughs> episode นี้ปิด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 เลย
<laughs> ก็มี
อันนี้มโน
ก็จะเป็น ของผมจะเป็นพวกที่แบบ อ่า ชอบเอาชนะ เป็นคนที่ชอบ ถ้ามีเกมมีการแข่งขันเนี่ย ผมจะเป็นพวกที่
สู้ตาย
มีเออ มีความวิริยะอุตสาหะ มีความพยายาม
เขาเรียกว่าอยากอยากที่จะเอาชนะมันให้ได้อ่านะคะ
ใช่ๆคือความ พรสวรรค์น่ะไม่มี แต่ แต่ความพยายาม พรแสวงเนี่ยเยอะเพราะว่าชอบที่จะเอาชนะ
อ่า
มันเลยเป็นแบบนี้
<laughs> อันนี้เรียกว่าพรสวรรค์แล้ว <laughs> พรสวรรค์ในการเอาชนะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เอออารมณ์ประมาณเนี้ย
อ่าก็คือ
ก็จะเป็นอย่างงี้ตั้งแต่เด็กเลย
ไม่ยอมแพ้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
ใช่ สมมุติว่าตอนเด็ก ๆ เนี่ย ตอนเด็ก ๆ มันจะมีกิจกรรมที่เล่น ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเล่นดีดลูกแก้ว
ๆอืม
เล่นเขี่ยเนี่ยโอ้โฮ เด็กงงเลยเด็กงง
อืมอืม
ปุ๊บ แล้วถ้าเราเล่นกับเขาทีแรกแล้วแพ้
อืม
ปิดเทอมไปเนี่ยกลับมารับรองได้ครับ ผมจะเก่งกว่าทุกคนเลย
อืม อืม
คือผมจะเอาชนะให้ได้
อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมอะถนัด
อ่าโอเค
อา
อันนี้ก็คือคนอื่นมองเราเข้ามานะอันที่สองคนอื่นมองเราเข้ามาอันที่สามที่เราจะต้อง
อือ ๆๆ
checklist กันต่อไปนะคะก็คืออาจจะต้องกลับมาดูว่าเราอะชอบหลงไหลคลั่งไคล้ในการทำอะไรบ้าง
อือ ๆ อืม อืม
ถึงเลเวลหลงไหลชอบหลงไหลคลั่ง
ทำได้ ทำได้แบบจนลืมเวลา
ทำได้นานๆทำได้แล้วลืมเวลาไปเลยอ้าวบ่ายแล้วเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอ? อ๋อ เออ เหมือนสอนทั้งวัน
เอาเย็นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยอยู่กับมันได้แบบแบบทั้งวี่ทั้งวันนะเขาเรียกว่ากระเฮี้ยนกระหือรือที่จะทำเรื่องนั้นอะ
อา ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์เกี่ยวไหมอาจารย์?
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้ตังก็ทำ
อา โอเคก็
ไม่ได้ตังก็ทำ
ก็คืออยู่บน บนแบบ เฮ้ย อันเนี้ยไม่ได้ตังค์ฉันก็ทำ
ชอบอะมันคือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะอะไรอย่างเงี้ย
อา อา โอเค
หลงไหลที่จะทำมันแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเขาเรียกว่ากระเฮี้ยนกระหือรือที่จะทำอืมอยู่อยู่กับมันได้ทั้งวันถ้าอย่างอาจารย์น้ำตาลเนี่ยอาจัดสวนเนี่ยได้ทั้งวัน
อ๋อโอเคอะ อืม
สอนเนี่ยได้ทั้งวันลืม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 ไปเลยว่ามันกี่โมงแล้วมาดูอีกทีนึงคืออ่ะเวลาผ่านไปเร็วจังเลย
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็ list แบบนี้มามีอะไรไหมที่เราทำแล้วเราแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม โอเค โอเค
เราก็ list ออกมาได้แล้วมันจะเกิดอาชีพได้ไหมนะนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนสมาธิ เป็นอาจารย์สอนจัดสวน <laughs>
<laughs> อาจารย์สอนสมาธิอะไรอย่างงี้เออเราก็เราก็ list ออกมาก่อนนะว่าทำอะไรแล้วมันแบบมันมันหลงไหลอยู่กับมันได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อา ๆ อือ ๆ ๆ
สนทนากับคนอื่นทั้งวันเลย
ให้คำปรึกษา
เออให้คำปรึกษา counseling ได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อสามส่วนข้อสี่
เออ Counseling อืม อืม
ให้ลองดูตัวเราเองค่ะว่าเราเนี่ยเริ่มออกสตาร์ททำอะไรแล้ว
อือ ๆ
มันทำได้ดีกว่าคนอื่นเลื่อนขั้นเลื่อนเลเวลเร็วกว่าคนอื่น
อืม
จบหลักสูตรเร็วกว่าคนอื่น
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะ
อืม
สมมติไปลงโรงเรียนอาจารย์น้ำตาลเคยแบบว่าเฮ้ยนึกสนุกสนุก
อือ ๆๆ
ไปลงเรียนดูดวง
อือๆ
กับน้องคนหนึ่ง
อืม
เรียนเรียนดูดวงคือเปิดไพ่อะเปิดไพ่เออดูไพ่เราก็อยากสนุกสนุกไม่ได้อยากเป็นหมอดูหรอกนะแค่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะสนุกสนุกดีแค่เก้าร้อยบาทเองอะลองลงไปเรียนดูอ่ะ
อา ๆ ๆ อือๆ อือ ๆ อา ๆเรียน ๆ
ก็ไปเรียนกับน้องคนนึงรู้จักกันอะ
อือ ๆ
น้องมันอัปเกรดเร็วมากมันจำได้หมดเลยไพ่มีกี่ใบอะไรต่างๆใบนี้สื่อถึงอะไรเรายังงมโข่งอยู่เลยเข้าใจไหม
อืม อืม อ๋อ
คนอื่นๆในห้องเนี่ยก็ดูแบบ plain ๆอ่ะคือดูแบบทั่วๆไปแต่น้องคนนี้ดูดูโดดเด่นมาก
อืม
แล้วสรุปตอนนี้ก็คือเขาพัฒนาไปถึงขั้นว่าไปไปแข่งไปแข่งแบบหมอดูไปอะไรต่างๆแล้วเขาก็เป็นเป็นหมอดูตอนนี้มีเงินประสบความสำเร็จในอาชีพนั่นคือเป็นพรสวรรค์ของเขานะ
อืม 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 อืม
คือเขาเรียนรู้อะไรได้เร็วกว่าคนอื่น
อืม
แล้วก็สำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นอันอันนั้นน่ะคือพรสวรรค์ที่มันซ่อนอยู่
อืมๆ อืม แล้วเขาก็
อ่า
ก็คือพอเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยเร็วปุ๊บ
เรียนรู้อะไรได้เร็ว
ก็ไปต่อยอดนี้เลย
ถูกต้องอ่า
เหมือน เหมือนนักกีฬาอะครับ นักกีฬาเนี่ยเขาจะ นักบอลเนี่ยเขาจะรู้กันตั้งแต่ตอนที่ประมาณสัก สิบสามสิบสี่
อ่า
แล้ว
อ่าอ่า
รู้ว่าคนเนี้ยกระดูกเนี่ยสามารถไปแข่งกับรุ่น สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้หรือเปล่า
อ่าประมาณอย่างนั้น
คือถ้าสมมุติว่าอายุขนาดนี้แล้วมันแข่งกับคนอื่นได้เร็วกว่าแบบเนี้ยมันเร็วกว่าเนี่ย
เออ
คือไปเลย ทางเนี้ยมันไปเลย
เออเออ ใช่ใช่จะเป็นลักษณะเดียวกันเราต้องดูว่าเราเรียนรู้อะไรได้เร็วมากๆอ่า
อ๋อ อืม
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการ development การพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยอาจารย์น้ำตาลจะรู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนที่มี skill ด้านเนี้ย
อืม ๆ
แล้วเราสามารถเรียนรู้มันได้เร็วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความสามารถของเราอ่าเป็นพรสวรรค์ของเรา
อืมๆ เออผมก็จะเป็นทางนี้
อีกอันนึงอีกอันนึงก็คือว่าอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันง่ายง่ายแต่คนอื่นบอกว่ายากจังเลย
เออ พี่ทำได้ไงวะ
เออยากจังเลยทั้งๆที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มันไม่เห็นมีอะไรนะอย่างอาจารย์น้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าไปยืนพูดหน้าชั้นเรียนตั้งแต่สมัยเล็กๆแล้วนะ
เออ อาอารมณ์ประมาณนี้ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยว่า เออ อาๆ
สมัยแบบมต้นเงี้ยที่ครูชอบแบบว่าให้ออกไปหน้าห้องแล้วก็ไป present ไปอะไรต่างๆเรามักจะเป็นคนที่ถูกถีบออกไปข้างนอก
อืม อ้อ
<laughs> เพื่อนไม่ยอมออกเพื่อนไม่ยอมออกเพื่อนในห้องไม่ยอมออกเราจะเป็นคนที่แบบถูกเพื่อนถีบออกไปจะเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบเพื่อนถีบออกไป
อืม อา ๆ ๆ อา
แต่กลับเป็นพูดได้ดีพูดได้ดีถึงขั้นว่าอ่าอาจารย์ที่ที่มาฟังเนี่ยเอาเราเนี่ยไปแข่งขันเหมือนกับแข่งขันโต้วาทีแข่งขันอะไรประมาณอย่างนั้นเลย
อืม อืม
อ่าเป็นตัวแทนโรงเรียนในในในการพูดในการสื่อสารอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเราก็ develop พัฒนา
อืม อืม
skill ตรงนั้นมาตลอดมีอีกเคสหนึ่งน่าสนใจมาก
อืม
น้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิง
อา
ปกตินะคะผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถยนต์เลย
อาๆ
ถูกไหมหม้อน้ำน้ำแห้ง
อืม อา ๆ
รู้ไหม
ถ้า
ไม่รู้อะพระเจ้าจอร์จขับอย่างเดียวเลยนะ
นมหนูก็ไม่รู้
เออ อะไรสัญลักษณ์อะไรที่มันขึ้นมาบนรถเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผู้หญิงไม่รู้นะมันไม่รู้หรอกมันขึ้นอะไรวะกูโทรอย่างเดียวโทรหาคนอื่นอย่างเดียวแต่น้องคนนี้เป็นผู้หญิง
อืม อืม อืม
แล้วมันรู้หมด
เอา
รู้ระบบของรถหมดมันซ่อมได้หมดรถเนี่ยไปตายอยู่ตรงไหนมันแก้ไขตัวเองได้หมดเลยไม่ต้องพึ่งพาใครเลย
อื ม
อันนี้แหละพรสวรรค์
เนี่ยแหละเป็นผู้หญิงที่พวกเราผู้ชายต้องการ
ดูจะกินแรง
<laughs> เออโอ้ถ้าเธอเปลี่ยนยางได้ด้วยจะดีมากเลยอ่ะ
แล้วทุกวันนี้ไปเป็นเจ้าของร้านเปลี่ยนล้อแม็กอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าโอ้โหร้านใหญ่โตอยู่ตรงวัชรพล
เพราะเขาชอบอันนี้
เป็นผู้หญิงนะเออ
และและอันนี้มันมีความยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์น้ำตาลนั่นคือเวลาที่เราทำในเรื่องที่เราอินน่ะ
อืม
น้ำเสียงลีลาท่าทางคำพูดทุกอย่างมันจะอินหมดเลยมันจะพูดในสิ่งที่ชอบปุ๊บไอ้คนฟังอ่ะ
อืมใช่ใช่ หลงไหลได้ปลื้ม
คนฟังมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะซื้อกับคนคนเนี้ย
<laughs> อ่าใช่ใช่
เราชอบกับคนคนเนี้ยเพราะเขาอินไง
อ่า
แล้วเวลามนุษย์มันอินอะไรมันก็จะเสียตังค์อันนั้น
อ่าถูกต้อง
ใช่ไหมครับเหมือนคนที่อินกับการขี่จักรยาน
อ่า
ตอนแรกแค่เอาจักรยานอะไรก็ได้
อ่า
ที่แบบไปแข่งกับไปเล่นกับเขาหน่อย
เริ่มอัปเกรดเออ
หนักๆก็ได้สักพักหนึ่งเริ่มอินไว้เริ่มรู้เฟรมแบบนี้ไม่ได้เออเออ
เฮ้ยต้องไปเปลี่ยนล้อ ต้องเปลี่ยนเบาะ
อ่า
ต้องเปลี่ยนเฟือง
ใช่ไหมครับพอเขาเริ่มอินปุ๊บเขาก็จะเป็นเหยื่อของพวกคุณในการที่พวกคุณเริ่มรู้แล้วว่าอ้าวฉันชอบแบบนี้ฉันเอามาเป็นอาชีพซะ
<laughs> เริ่ม <laughs> เออ ใช่นะคะ
ก็เลือกเอาจะเป็นผู้บริโภคหรือเป็นอาชีพ
อ่า เสร็จแล้วเมื่อกี้ที่เราจดไว้ทั้งหมดทั้งหมดอทวนนิดนึงนะคะหนึ่งความสามารถพิเศษนะคะสองคนชมเรื่องอะไรบ้างนะคะสามก็คือหลงไหลทำมันได้ทั้งวันไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยสี่ก็คืออะไรที่เราเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น
ครับ ครับผม อืม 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 อืม
ห้าก็คืออะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าง่ายแต่คนอื่นบอกว่ามันยากหมดเลย
อืม
ห้าข้อเนี้ยเรา list ออกมาหมดแล้วหาอันที่มันซ้ำกันเยอะๆนั่นแหละคือความสามารถพิเศษ
อืม อืม
passion เอ่อความรักความชอบที่จะเอามาทำเป็นอาชีพได้
อืม
เราวงไว้เลยอ่ะอันนี้ซ้ำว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 ่ะเรามาดู
อืม
เขาเรียกว่า เอ่อดูดูส่วนใหญ่อะนะอ่าเราคัดออกมาเลยอันไหนที่มันซ้ำเยอะๆมันไปโทนไหน
อืม อืม อืม
มันพอจะไปทำธุรกิจอะไรได้บ้าง
อืม
อ่ะเราเอาตัวนั้นนะมาเป็นตัวตั้งในการมองหาธุรกิจที่ที่คิดว่า
อืม อืม
ต่อยอดได้อ่า
อืมใช่ใช่อันนั้นก็เหมือนเหมือนที่ผมทำปัจจุบันที่ผมเป็นที่ปรึกษาเป็น coaching ใช่ไหมอาจารย์
อืม
ก็ทำเพราะว่าชอบเนี่ยแหละชอบแบบให้คำปรึกษาแล้วก็จะชอบ
อืมอืมอืม
พัฒนาตัวเอง
อืม
ชอบมากๆเลยแล้วก็ตอนแรกก็เริ่มทำเพราะเรากำลังหาจุดที่มันจะเริ่มทำอะไรที่เป็นอาชีพเพิ่มใช่ไหม
อืมอืม
ผมก็เริ่มจากให้คำปรึกษาฟรีเลยคุยฟรีนู่นนี่นั่นฟรีเลยอยากปรึกษาอะไรปรึกษาได้เลยจนถึงจุดที่สามารถ
อืม อืมอืมอืม
เขาจ่ายค่าที่ปรึกษาเราหลักหมื่นได้
อืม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 
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ที่ช่วยเราได้
อืม
ผมก็คิดว่าเออเออมันก็เป็นแบบนี้แหละก็เป็นสิ่งที่เราชอบ
อันนี้ก็ list มาแล้วเนี่ยเหมาะกับการเป็น consulting อ่ะเหมาะกับการเป็นเป็นโค้ชถูกไหมแต่อาจารย์น้ำตาลอ่ะพอ
อืม
list ออกมาแล้วอ่ะ กับไม่ใช่โค้ชเป็นลำดับแรกนะกับกับเหมือนกับการเป็นวิทยากรจะเป็นสิ่งที่มันเป็นเป็นเรามากที่สุดอ่าแล้วก็เลยเดินสายวิทยากรมาตลอด
อืม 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 อืม
วิทยากรคือสอนคนหลายๆคนเยอะๆเนาะแต่ให้มานั่งพูดคุยกับคนว่าเออคุณมีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นมาบอกเราได้นู่นนี่นั่น
อืมอืม
counseling แบบนี้หรือว่าใช้วิธีการโค้ชอย่างเงี้ย
อืม
ไอการเป็นวิทยากรเนี่ยทำได้ดีกว่า
อืม
เราบอกได้เลยเรารู้เราจะรู้ศักยภาพของตัวเองเพราะฉะนั้นเราถึงโคงานกันได้
อืม อืม อืม
คนนึงเป็นวิทยากรคนนึงเป็นโค้ชอ่าแต่ว่าในในหมวกอื่นๆเราก็ยังสลับกันได้อ่าเราก็ยังสลับกันได้นะคะก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์อ่า episode นี้จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้หลายๆคนที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่ในช่วงที่แบบอ่าโควิดมันเริ่มซาซาแล้วนะอยากจะมาตั้งต้นทำอะไรที่เป็นของตัวเองมีเงินทุนสักก้อนนึงไม่อยากทำให้มันเสียทิ้งเสียขว้างนะคะเริ่มอะไรที่มันเป็นตัวเราเราก็เริ่มมองหาอะไรที่มันเป็นความเป็นพรสวรรค์เป็นความรักเป็นความชอบเป็น passion ของเราหวังว่า
อืม สลับได้ อืม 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 อืม
episode นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่นะคะจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะดิฉันอาจารย์น้ำตาลภัคพรและก็โค้ชภูมิ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ กลางอากาศเปล่า
ครั้ง พบกับ
The better you เป็นคุณที่ดีกว่าเดิม
The Better You เป็นคุณที่ดีกว่าเดิม
พบกับผม
<laughs> ได้
ภูมิพัฒน์ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะดิฉันอาจารย์น้ำตาลภัคพรและก็โค้ชภูมิ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เย้
Anchor
ทั้งหมดสุดยอด
ยาวนานมาก